สวัสดีครับเรียนนะครับรองศาสตราจารย์ดรนะครับประเวศเวชชะนะครับกระผมนายชยศปานนับร้อยนะครับรหัสนักศึกษานะครับหกสี่แปดนะครับเก้าหนึ่งสี่ศูนย์สองหนึ่งนะครับหมู่เรียนที่สองนะครับวันนี้ผมจะมานำเสนอนะครับบทที่สี่นะครับการจัดทำแผนปฏิบัติการนะครับซึ่งนะครับซึ่งนะครับขอบข่ายเนื้อหานะครับจะประกอบไปด้วยนะครับหนึ่งนะครับพิจารณาบทบาทของคุณครูในฐานะนักวิจัยนะครับสองการสร้างขอบข่ายสองครับการสร้างขอบเขตการวิจัยครับสามการระบุพื้นที่วิจัยและผู้เข้าร่วมนะครับสี่ขั้นตอนการเลือกนะครับการเก็บรวบรวมข้อมูลครับ ห้าการพัฒนาแนวทางจริยธรรมครับหกการสร้างรายการสิ่งที่ต้องทำ เจ็ดการสรุปแผนการวิจัยครับแล้วก็แปดนะครับบทสรุปนะครับหัวข้อแรกนะครับการพิจารณาบทบาทของคุณครูในฐานะนักวิจัยนะครับการอภิปรายเกี่ยวกับบทบาทของนักวิจัยก็คือคำถามเกี่ยวกับทัศนคติเชิงอัตวิสัยนะครับหรือว่าวัตถุประสงค์ที่คุณครูคาดเดาในระหว่างการรวบรวมวิเคราะห์และก็การตีความข้อมูลนะครับมีการถกเถียงกันนะครับอย่างยาวนานระหว่างนักวิจัยเชิงคุณภาพและเชิงปริมาณนะครับเกี่ยวกับวิธีการนะครับที่ควร คำนึงถึงอัตวิสัยนะครับในการวิจัยทางการศึกษานะครับซึ่ง นักวิจัยเชิงคุณภาพนะครับมองว่าอัตวิสัยนะครับเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการวิจัยนะครับพวกเขามักจะเสริมสร้างนะครับมิติส่วนบุคคลของการศึกษานะครับโดย เปิดเผยการมีส่วนร่วมในอดีตและปัจจุบันนะครับเกี่ยวกับหัวข้อนั้นนะครับสองครับการสร้างขอบเขตการวิจัยครับขอบเขตนะครับของการศึกษาของคุณครูนะครับถูกกำหนดโดยนะครับคำถามของการวิจัยนะครับและวัตถุประสงค์ของการศึกษาของคุณครูนะครับขอบเขตมีผลต่อการตัดสินใจนะครับเช่น ระยะนะครับที่ คุณครูจะอุทิศให้กับการดำเนินการตรวจสอบจำนวนและลักษณะของเครื่องมือนะครับรวบรวมข้อมูลที่คุณครูจะได้ใช้นะครับและผู้เข้าร่วมนะครับที่เกี่ยวข้องนะครับ ในขณะที่คุณครูวางแผนนะครับขอบเขตของการศึกษานะครับคุณครูนะครับให้พิจารณาจุดประสงค์โดยการไตร่ตรองเป็นประเด็นประเด็นไปนะครับแล้วก็การพิจารณาอีกประการหนึ่งนะครับที่มีผลต่อขอบเขตของการสืบค้นของคุณครูก็คือเงื่อนไขภายนอกนะครับที่ไม่อยู่ในการควบคุมของคุณครูนะครับซึ่งรวมถึงปัญหาต่างๆนะครับสามครับการระบุพื้นที่วิจัยนะครับและผู้เข้าร่วมนะครับพื้นที่วิจัยครับรายละเอียดพื้นที่นะครับวิจัยเกี่ยวกับชุมชนโรงเรียนนะครับโดยรวมนะครับคำอธิบายที่ครบถ้วนนะครับยิ่งขึ้น ของการศึกษาในบริบทเฉพาะนะครับ รายละเอียดเหล่านี้จะรวมถึงข้อมูลเกี่ยวกับนักเรียนผู้ปกครองเจ้าหน้าที่และคณาจารย์บริเวณใกล้เคียงที่โรงเรียนตั้งอยู่นะครับสองครับผู้เข้าร่วมการวิจัยนะครับการระบุว่าใครนะครับและจำนวนผู้เข้าร่วมนะครับจะถูกขอให้ เข้าร่วมการวิจัยนะครับขึ้นอยู่กับปัจจัยสองประการนะครับก็คือหนึ่งพิจารณาว่า นะครับใครจะสามารถนะครับให้ข้อมูลที่มีค่าสำหรับการศึกษานะครับสองเกณฑ์สำหรับการคัดเลือกกลุ่มตัวอย่างนะครับเช่นเดียวกับการวิจัยเชิงปฏิบัติการทั้งหมดนะครับการพิจารณานะครับเชิงปฏิบัติการนะครับเกี่ยวกับสิ่งที่ได้ภายในเวลาจำกัดนะครับเป็นปัจจัยสำคัญในการตัดสินใจของคุณครูครับนะครับการเลือกตัวอย่างนะครับที่มีจุดประสงค์ก็คือการเลือกตัวอย่างกรณีทั่วไปนะครับกรณีสุดโต่งแล้วก็กรณีตัวอย่างตัวแทนนะครับสองนะครับการเลือกตัวอย่างอาสาสมัครแล้วก็สามครับการเลือกตัวอย่างที่สะดวกนะครับมีหลายวิธีนะครับทั่วไปนะครับที่ใช้ในการเลือกตัวอย่างนะครับสำหรับการศึกษาเชิงปริมาณนะครับหนึ่งการเลือกโดยการ สุ่มตัวอย่างครับสองการเลือกตัวอย่างนะครับอย่างเป็นระบบนะครับสามการเลือกตัวอย่างแบบแบ่งชั้นนะครับสี่นะครับการเลือกตัวอย่างที่สะดวกนะครับสี่ครับขั้นตอนการเลือกเก็บรวบรวมข้อมูลนะครับคำถามการวิจัยนะครับเป็นแนวทางนะครับในการเลือกขั้นตอนนะครับในการสืบค้นของกระบวนการสร้างเครื่องมือนะครับรวบรวมข้อมูลนะครับจึงเริ่มต้นด้วยการพิจารณาคำถามนะครับคุณครูนะครับตัดสินใจว่านะครับคุณครูต้องรวบรวมข้อมูลใดนะครับเพื่อตอบคำถามนี้นะครับและพิจารณาว่าประเภทใดนะครับที่มีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับในการให้ข้อมูลนี้นะครับแล้วก็ ตระหนักถึงความจริงนะครับที่ว่าเครื่องมือในการรวบรวมข้อมูลเดียวกันเนี่ยนะครับจำนวนมากนะครับสามารถจัดโครงสร้างนะครับเพื่อใช้ในการศึกษาวิจัยได้หลากหลายและเพื่อได้ทั้งข้อมูลเชิงบรรยายและเชิงตัวเลขนะครับ ดังนั้นนะครับเพื่อให้ได้ภาพนะครับที่สมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะครับขอแนะนำให้คุณครูนะครับใช้เครื่องมือรวบรวมข้อมูล มากกว่าหนึ่งรายการนะครับการใช้เครื่องมือข้อมูลต่างๆจะช่วยให้เพิ่มนะครับความสามารถในการเปรียบเทียบนะครับและการเปรียบเทียบข้อมูลที่คุณครูรวบรวมนะครับการใช้แหล่งข้อมูลนะครับหลายแหล่งนะครับเรียกว่าการเรียกว่านะครับการหารูปการตรวจสอบสามเส้านะครับและจะกล่าวถึงรายละเอียดนะครับเพิ่มเติมในบทนี้ในหัวข้อการรับรองความถูกต้องและความเชื่อมั่นของการศึกษานั่นเองครับต่อไปครับการศึกษาเชิงคุณภาพนะครับ วิธีทั่วไปนะครับ เพิ่มความน่าเชื่อถือของการศึกษานะครับการวิจัยนะครับการดำเนินการได้แก่การวิเคราะห์การตรวจสอบสามเส้านะครับอัตวิสัยสาขาคำอธิบาย อย่างลุ่มลึกนะครับ การตรวจสอบนะครับการทบทวนโดยผู้เชี่ยวชาญและการตรวจสอบข้อมูลนะครับต่อไปครับการศึกษาเชิงต่อไปครับการศึกษาเชิงปริมาณนะครับการศึกษานะครับเชิงทดลองแบบดั้งเดิมนะครับในการ วิจัยทางการศึกษานะครับได้รับการออกแบบนะครับเพื่อมาทดสอบประสิทธิภาพนะครับของการแทรกแซงหรือว่าตัวแปรอิสระนะครับแล้วก็ผลกระทบที่มีต่อตัวแปรตามหรือว่าผลลัพธ์นะครับ กล่าวอีกในหนึ่งก็คือนักวิจัยนะครับกำลังมองหาความสัมพันธ์ของเหตุและผลนะครับเมื่อเราสามารถบันทึกว่านะครับการเปลี่ยนแปลงที่เราสังเกตนั้นเนี่ยนะครับเกิดจากการแทรกแซงนะครับที่วางแผนไว้และ ไม่ได้เกิดจากตัวแปรภายนอกนะครับที่เป็นไปได้อื่นๆนะครับการ ศึกษาของเรานะครับกล่าวว่ามีความเที่ยงตรงภายในนะครับและอาจนะครับมี มีการคุกคามนะครับต่อความเที่ยงตรงภายนอกนะครับของการศึกษานะครับเมื่อกลุ่มตัวอย่างที่เลือกนะครับไม่ได้เป็นตัวแปร ตัวแทนของประชากรทั่วไปนะครับที่ผลลัพธ์เป็นแบบทั่วไปนะครับในฐานะนะครับในฐานะนักวิจัยเชิงปฏิบัติการนะครับหากคุณต้องการตรวจสอบนะครับ ความสัมพันธ์ของเหตุและผลนะครับคุณครูนะครับควรพยายามนะครับควบคุมตัวแปรนะครับที่เกี่ยวข้องให้มากที่สุดนะครับซึ่งขึ้นอยู่กับคุณภาพนะครับและความเหมาะสมของ มาตรการที่ใช้นะครับในการเก็บรวบรวมข้อมูลนะครับ และพิจารณาว่ามาตรการเหล่านี้นะครับวัดจากสิ่งที่อ้างว่าจะวัดหรือไม่นะครับแล้วก็ยังสามารถประเมินได้นะครับโดยการเปรียบเทียบและการเชื่อมโยงคะแนนจาก บททดสอบนะครับสองชุดนะครับเป็นรูปแบบขนานกันนะครับที่มอบให้กับกลุ่มคนเดียวกันนะครับต่อไปครับการศึกษาแบบผสมผสานนะครับขั้นตอนของการสร้างความเชื่อมั่นนะครับในความเชื่อถือนะครับและความเที่ยงตรงสูงนะครับของแนวทางเชิงคุณภาพและ เชิงปริมาณนะครับนั้นแตกต่างกันนะครับดังนั้น อย่าลืมนะครับอธิบายกลยุทธ์นะครับที่คุณจะใช้สำหรับ แต่ละแนวทางนะครับในส่วนเชิงคุณภาพนะครับซึ่งอาจจะรวมการตรวจสอบสามเส้านะครับคำอธิบายโดยละเอียดนะครับการทบทวนโดยผู้เชี่ยวชาญนะครับและอื่นๆนะครับในส่วน วิธีการเชิงปริมาณนะครับของการวิจัยของคุณครูนะครับให้หารือเกี่ยวกับความเที่ยงตรงนะครับและความเชื่อมั่นของเครื่องมือนะครับรวบรวมข้อมูลนะครับตลอดจนนะครับภัยคุกคามต่อความเที่ยงตรงภายในและ เนาะความเที่ยงตรงภายนอกด้วยนะครับตามความเหมาะสมนะครับข้อที่ห้าครับการพัฒนาแนวทางจริยธรรมนะครับแม้ว่านะครับการวิจัยเชิงปฏิบัติการนะครับจะดำเนินการโดยผู้ปฏิบัติงานในแนวปฏิบัติของตนนะครับก็ยังถือว่านะครับเป็นการวิจัยนะครับและควรได้รับการติดตามและดำเนินการตามแนวจริยธรรมนะครับคุณครูควร รับรองความปลอดภัยนะครับความลับและก็สวัสดิภาพของ คนที่คุณครูหารือนะครับหรือ นะครับอาจจะได้รับผลกระทบจากการศึกษาของคุณครูนะครับซึ่งนะครับจะต้องนะครับหนึ่งนะครับการขออนุญาตนะครับในการดำเนินการศึกษานะครับการรักษานะครับความลับข้อมูลที่เก็บรวบรวมนะครับความยินยอมนะครับความเคารพพื้นที่การวิจัยนะครับความปลอดภัย นะครับของผู้เข้าร่วม นะครับการตีความและการนำเสนอข้อมูลที่ถูกต้องนะครับต่อไปหกครับการสร้างรายการนะครับหรือว่าสิ่งที่ต้องทำนะครับการสร้างรายการ นะครับที่ต้องการสร้างรายการนะครับสิ่งที่ต้อง ทำนะครับจะช่วยให้คุณครูนะครับสามารถหนึ่ง กำหนดเวลานะครับและการดำเนินการตามแผนนะครับการรวบรวมข้อมูลของคุณครูอย่างรอบคอบนะครับ สองครับการประเมินเวลานะครับที่ต้องใช้สำหรับแต่ละกิจกรรมนะครับและตรวจสอบความเป็นไปได้ในการศึกษาให้เสร็จภายในเวลาที่มีอยู่นะครับเจ็ดครับการสรุปแผนการวิจัยนะครับเมื่อนะครับคุณครูนะครับเขียนแผนการวิจัยเสร็จแล้วนะครับให้อ่านซ้ำอย่างรอบคอบนะครับและมีวิจารณญาณนะครับโดยเฉพาะนะครับกับเพื่อนร่วมงานวิจัยนะครับหรือที่ปรึกษานะครับอาจารย์ของครูนะครับจุดเริ่มต้นนะครับ ที่คุณครูต้องอ่านนะครับคือคำถามการวิจัยนะครับประเมินประเมินว่าทุกแง่ทุกมุมของแผนนะครับจะช่วยให้คุณครูสามารถตอบคำถามการวิจัยของคุณครูได้สำเร็จภายในกรอบเวลาและสถานการณ์ที่พิจารณานะครับว่าคุณครูได้พิจารณา องค์ประกอบต่างๆนะครับของแผนการวิจัยนะครับของคุณครูนะครับอย่างรอบคอบและตัดสินใจเลือกนะครับที่เหมาะสมนะครับซึ่งจะช่วยให้คุณครูดำเนินการตรวจสอบได้อย่างดีและก็มีประสิทธิภาพและประสบความสำเร็จนะครับ ต่อไปนะครับบทสุดท้ายนะครับข้อสุดท้ายแปดนะครับบทสรุปครับบทสรุปครับแผนการวิจัยนะครับทำหน้าที่เป็นแนวทางสำหรับกระบวนการสืบค้นและ ไว้ในรายละเอียดนะครับสองครับแผนการวิจัยนะครับมีความหมายนะครับมักจำเป็นต้องไตร่ตรองถึงบทบาทของนักวิจัยด้วยนะครับกระบวนการสร้างเครื่องมือนะครับการเก็บรวบรวมข้อมูลนะครับเริ่มต้นด้วยการพิจารณาคำถามวิจัยการตัดสินใจว่าข้อมูลใดควรเก็บรวบรวมนะครับเพื่อตอบคำถามนี้นะครับและก็นะครับการระบุผู้เข้าร่วมนะครับในการวิจัยการดำเนินการเชิงคุณภาพนะครับไม่ได้อยู่บนพื้นฐานของชุดกฎที่จำลองขึ้นนะครับคำว่าความถูกต้องนะครับหมายถึงระดับการศึกษานะครับเครื่องมือรวบรวมข้อมูลและการตีความข้อมูลนะครับอย่างถูกต้องและแสดงถึงปัญหาที่กำลังสอบสวนนะครับนักวิจัยเชิงคุณภาพนะครับต้องคำนึงถึงความน่าเชื่อถือมากกว่าความถูกต้องนะครับเพราะนะครับยืนยันว่าการศึกษาเป็นอัตนัยนะครับและมุ่งเน้นไปที่ความสามารถของนักวิจัยมองเห็นและนำเสนอปัญหาผ่านสายตาของผู้เข้าร่วมนะครับในการศึกษาเชิงปริมาณครับความถูกต้องมักเป็นปัญหาที่เกี่ยวข้องกับความเหมาะสมของเครื่องมือนะครับที่ใช้ในการ รวบรวมข้อมูลนะครับและความสมบูรณ์ในการออกแบบการศึกษานะครับ ความเชื่อถือ นะครับในการวิจัยเชิงปริมาณนะครับหมายถึงความสม่ำเสมอของเครื่องมือนะครับที่ใช้ในการรวบรวมข้อมูลนะครับความน่าเชื่อถือ ความสามารถ ประเมินได้โดยใช้รูปแบบคู่ขนานทางเลือกนะครับ การทดสอบซ้ำหรือว่า ความเชื่อถือภายในที่สม่ำเสมอนะครับ ต่อไปครับสิ่งสำคัญนะครับที่นักวิจัยเชิงปฏิบัติการต้องปฏิบัติตามก็คือแนวทางจริยธรรมนะครับ นักวิจัยนะครับด้านนักวิจัยด้านปฏิบัติการนะครับ อาจมองว่านะครับการสร้างรายการนะครับ สิ่งที่ต้องทำมีโครงร่างของกิจกรรมหลักของแผนนะครับ เมื่อใดและที่ไหนนะครับ และ แต่ละกิจกรรมจะเกิดขึ้นนะครับ วัสดุที่จำเป็นสำหรับแต่ละกิจกรรมนะครับ และผู้ที่เกี่ยวข้องกับกิจกรรมต่างๆ จะเกิดขึ้น เมื่อใดและที่ไหนคุณครู นะครับ หรือว่าใครนะครับ ส่วนใดนะครับจะมีส่วนร่วมในแต่ละกิจกรรมนะครับ ต้องใช้วัสดุอะไรบ้าง ตารางเปรียบเทียบของคุณครูนะครับ ซึ่งเป็นจริงหรือว่ายืดหยุ่นและเป็นไปตามได้หรือไม่นะครับ สำหรับบทที่สี่นะครับ วันนี้กับผมครับนายชยศปานนับร้อยครับขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ